มาครับเพื่อนๆครับ วันนี้สินค้าที่ผมสั่งมาถึงแล้วครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าเป็นอะไรเนี่ยครับ กล่องใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ พอดีทางเราอยากได้ลูกชายนะครับ แล้วก็เอาบล็อกที่ว่าตามรูปที่เราส่งไปให้นะครับ ทางแฟนเพจเขาก็ส่งมาให้นะครับ ตามคำเรียกร้องของเรา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ผมอยากได้ลูกชายนะครับ ผมก็เลยสั่งเด็กผู้ชายมานะ มาดูหน้าตากัน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดู โอ้ กล่องใหญ่ ผมบอกว่าเอาแบบเดินได้แล้ว ผมสั่งไว้แบบนี้นะครับ เอาแบบเดินได้แล้วก็รู้เรื่องแล้วนะครับ จะเอามาทำลูกนะครับ ดู เปิดกล่องออกมาเรียบร้อย มาดูที่หน้าตาจะเป็นยังไง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หน้าตาใช้ได้เลย อ้าว สวัสดีครับ ลองลุกขึ้นมาสิลูก เออ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวยๆสิ ไหน เออ มาจากไหนครับ
<laughs>
อ้าว นี่ของผมสั่งมานะครับ นี่ดูที่ลูกค้าส่งมาให้ โอ้โห มาเป็นลูกพ่อกับแม่นะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตาด้วย นู่นๆ คุณตา นะ คุณตายืนดูอยู่ โอ้โห นี่ตัวนี้ผมสั่งมาประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ เนี่ยครับ เอาแบบที่ว่าโตแล้วเดินได้แล้ว นี่เห็นไหม ไหนลองออกมาจากกล่องสิครับ เขาก็เจาะรูมาให้อย่างดีนะครับ กล่องเพื่อให้หายใจได้นะครับ เนี่ยดู โอ้โห มีคนจะซื้อต่อแล้วครับ เท่าไหร่นะครับ โอ้โห โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปดูสินค้าผมก่อนว่าจะต้องสอนอะไรบ้าง